ไอ้ยาเหมือนกระจกเลย จี แอล เอ นะครับ อ่า งั้นหลังจากเราทำเซรามิกแล้วเคลือบหนาๆ งานก็จะสวยแบบนี้เลย รถสีดำเวลาทำออกมาก็จะค่อนข้างจะสวยเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่า เนื้อสีของสีดำเนี่ย มันจะช่วยขับความเงา ก็ ยิ่งมาโดน ห้องแสง ห้องแสงเนี่ยเราเอาไว้ดูพวก ความเงา แต่โดยหลักๆแล้วก็จะเป็นพวกริ้วรอยนะครับ ว่ายังมีริ้วรอยอยู่บนชั้นผิวไหม ถ้ามีเนี่ยมันก็จะเห็นได้ชัดเลย สวยงามนะครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามารับเลย สำหรับใครที่สนใจ งานเคลือบแก้ว เคลือบเซรามิกของทางร้าน อัลติเมท นัดจองได้เลยนะครับ ทำให้สวยๆทุกคันเลย รับรอง ขอบคุณครับ